คือเรื่องเริ่มต้นพระพุทธเจ้าเริ่มต้นเรื่องจากพระสูตรเนี่ยมีพวก พราหมณ์เก่า
ลูกศิษย์กับอาจารย์เถียงกัน
นะ สุปริยปริพาชกกับพราหมณ์พรหมทัตเป็นลูกศิษย์ พรหมทัตมานพนี่เป็นลูกศิษย์สุปริยปริพาชกนี่เป็น อาจารย์ นะ เป็นลูกศิษย์อาจารย์ อาจารย์นั้นตำหนิพระพุทธเจ้า ส่วน ลูกศิษย์นั้นน่ะ ชื่นชอบพระพุทธเจ้า ก็เถียงกันแย่งกันไปแย่งกันมาแย่งกันมาแย่งกันไปอยู่พระพุทธเจ้าก็เลยปรามภิกษุทั้งหลายแหละ เขาก็เถียงกันแย่งกันเดินตามหลังพระพุทธเจ้าก็ไปกับหมู่สงฆ์ท่านนั้นก็แย่งอยู่เนี่ยท่านก็ได้ยินน่ะท่านหูทิพย์ไง ท่านก็ได้ยินเขาแย่งอะไรได้อยู่ แล้ว สาวกไปด้วยก็ได้ยิน ก็เลย ทูลถามพระพุทธเจ้าว่าทำไมประหลาดจังเลย ทำไม อาจารย์กับแย้งแต่ลูกศิษย์กับชมชอบ พระพุทธเจ้าก็บอกมันก็เป็นธรรมดาธรรมชาติ ผู้ชมก็ชมผู้ติก็ติ นะมันเป็นธรรมดาธรรมชาติมันก็ไม่ต้องไปใส่ใจ เขาชม นะก็อย่าไปยินดีเขาติ ก็อย่าไปตำหนิเขาอย่าไปอะไรเขาฟังเหตุปัจจัยที่เขาชม แล้วก็เน้นลงไปว่าสิ่งที่เขา ชม จริงหรือเท็จ ตรวจสอบอันนี้ลงไปที่เรา เขาชมเราเนี่ยเราเป็นจริงหรือเปล่าตรวจละเอียดนะอย่าหลงตัวเป็นอันขาด ตรวจจริงจริงแล้วก็พอแล้วอ่านใจอย่าฟูใจที่เขาชม ผ่านผู้ผ่านมาหยกๆแล้วว่าความชมเนี่ยเป็นคำต่ำทราม คำชมเป็นคำต่ำทรามอย่าไปฟูใจกับคำชม เขาชมมันถูกต้องพอแล้วจบ ไม่ฟูใจกับคำชม คำติสิ เป็นประโยชน์ ฟังคำติตรวจสอบเหมือนกันกับคำจริงกับคำชมตรวจสอบว่าจริงหรือเปล่าเขาติจริงไหมเนี่ยโอ้โห จริงจริงๆเลยโอ้โหเบลเลอเลยเราก็ตาถั่วมองไม่รู้ความจริงว่า โอ้โหเราผิดก้อนเบลเลอเลยใหญ่เบลเลอเลยเต็มลูกตาเลยยังตาบอดตาถั่ว ไม่รู้ตัวโง่ชะมัดเลยเราเอ๋ยเราเอ๋ย จะได้แก้ไข หรือแม้จะ ผิดนิดผิดน้อยผิด เล็กๆน้อยๆอะไรก็ตาม มันเป็นประโยชน์แก่เรา จะได้แก้ไข ปรับปรุงซะมันดีไปแล้วดีก็เป็นสมมุติชั่วก็เป็นสมมุติ แต่เราก็ต้องเอาตามสัจธรรมแห่งทิฏฐกาละปัจจุบันนี้ อยู่ในสังคมหมู่นี้เขาถืออันนี้ว่าดีถืออันนี้ว่าชั่วเราก็เอาตามความจริงที่ถือกัน แล้วก็อยู่สงบสบายดีทุกคนก็ยกย่องเชิดชูด้วยเพราะเขาเห็นว่าเราดีตามที่เขา สมมุติกัน เห็นไหมมันความไม่เที่ยงแท้ ไปหมู่อื่นก็จะบอกว่าไอ้นี่เลว อย่างนี้อย่าทำไม่เอาที่นู่นก็ไม่เอาเขาโน้นก็ต้องไปตามโน้นน่ะ มันเป็นสมมติทั้งนั้นเห็นไหมเห็นความจริงมามันสมมติทั้งนั้นดีชั่วไม่เที่ยงแท้หรอก สิ่งจริงอยู่ที่สุขที่ทุกข์ อยู่ที่ความรู้สึกที่คุณยึดคุณถือสุขทุกข์ เป็นของตนของตนนะ สุขทุกข์นี่ไม่ขึ้นกับของคนอื่น ไม่ขึ้นกับของคนอื่น คนอื่นเขาสุขของเขาทุกข์ มันมายาทั้งคู่เลย อันนี้สิรู้ยาก มายาทั้งคู่เลยสุขกับทุกข์นี่ สุขก็พอใจไม่สุขไม่ทุกข์ก็ไม่พอใจ มากหรือน้อยก็เท่านั้นเอง พระพุทธเจ้าท่านบอกว่าโอ้โหไอ้ตัวนี้ร้ายมาก คำว่าไม่สุขไม่ทุกข์เนี่ย มันคู่กับคำว่าอุเบกขา บาลีไม่สุขไม่ทุกข์คืออทุกขมสุข บาลีที่คำว่าอุเบกขาก็อุเบกขา เป็นไวยพจน์กัน เป็นซิโนนีม ใช้แทนกันได้ แต่ไม่จริงไม่จริง ตรงกันทีเดียว ไม่สุขไม่ทุกข์คือเราอ่านที่อารมณ์ ใช่ถ้าไม่มีอารมณ์สุขไม่มีอารมณ์ทุกข์ก็กลางกลางอุเบกขาคือกลางกลาง แต่ไม่ใช่กลางกลางเท่านั้น สัจจะความจริงคือบริสุทธิ์จากกิเลสอุเบกขา ความจริงคือบริสุทธิ์จากกิเลสตัวนี้ฟังไว้ให้ชัดเจนเลย เพราะคำว่าอุเบกขาจึงเป็น พื้นฐานและตัวปลายสุดของนิพพาน อุเบกขาเนี่ย เป็นต้นธาตุต้นธรรมกับเป็นปลายธาตุปลายธรรม สภาวะนะ ไม่ใช่ตัวตนบุคคลเราเขานะสภาวะของอุเบกขาธรรมเนี่ยเป็นต้นธาตุต้นธรรมหรือเป็นปลายธาตุปลายธรรม บริสุทธิ์จากกิเลสกิเลสกลางกิเลสหยาบกิเลสกลางกิเลสละเอียด เท่าอากาศ กิเลสละเอียดเท่าอากาศ ก็ อยู่กับอากาศกลางๆไม่มีแล้วสะอาดกับอากาศเลย อุเบกขา ปริสุทธาปริโยธาตามุทุกัมมัญญาปภัสสรา เพราะฉะนั้นอุเบกขานี่มีประสิทธิภาพ ประกอบไปด้วยกระบวนธรรมห้าเนี่ย สะอาด ปริสุทธาปริโยธาตาสะอาดยิ่งยิ่งไปได้เรื่อยๆถ้าที่คุณจะมี ประสิทธิภาพในการตรวจสอบสะอาดสะอาดไปสะอาดจึงสะอาด สะอาดอย่างสะอาดสะอาดอย่างแข็งแรง สะอาดอย่างมี ความยืนนาน สะอาดสะอาดสะอาด ใช้ภาษาไทยสะอาดสะอาด และคุณสมบัติและคุณวิเศษอันนี้อยู่ที่มุทุธาตุ จิตมุทุ มะกะทะ มะหมายถึงจิต ทะหมายถึงคุณสมบัติ คุณสมบัติสด กล้า แข็งแรงทะทหารทหระทหารนี่ทหาระเนี่ย ทหารเนี่ยทหาร มีความสมบูรณ์ด้วยสองธาตุมุทุ ธาตุ static dynamic อยู่ในนี้ สภาวะของความ เสถียรกับความเคลื่อนอยู่ในนี้ทั้งคู่แข็งแรงเก่งกาจทั้งคู่มีประสิทธิภาพสมบูรณ์ทั้งคู่ยิ่งขึ้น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 เรียกว่ามุทุภูเต มุทุธาตุมุทุภูเต สะอาดยิ่งขึ้นเรื่อยๆยิ่งเจริญยิ่งขึ้นเรื่อยๆไม่มีเสื่อมลงไปเลยมีแต่เพิ่ม มุทุธาตุ ทั้งเร็วทั้งแรงทั้งสะอาดทั้งบริสุทธิ์ทั้งมีความเฉลียวฉลาดแววไวปราดเปรียว อยู่ในนี้หมด รวมแล้วมุทุเนี่ย เป็นจุดศูนย์กลางของจิตพระอรหันต์จนกระทั่งถึงพระพุทธเจ้า มุทุธาตุ ยิ่งใหญ่ที่สุด เพราะงั้นพอมีมุทุมีประสิทธิภาพสูงจึงกรรมัญญาทำกรรมแล้ว เหมาะควรมีสัพพุริสธรรมเจ็ดมีมหาประเทศสี่ ทำเมื่อประมาณได้อย่าง ดี ไม่มีลำเอียงไม่มีหย่อนข้อไม่มีอะไรทำเต็มที่สบายเหมาะควร จึงแปลภาษาว่ากัมมัญญาว่าการงานอันเหมาะควร ได้สัดได้ส่วนดีสมดุลที่สุด สรุปผลประภัสสร นะปริสตาปริโยธาตามุทุกัมมัญญาปปัสสรา ผ่านอะไรมาทั้งนั้นเลยก็ยัง ผุดผ่องผ่องแผ้วผ่องใสใสสะอาดอยู่อย่างนั้น คงที่หรือยิ่งขึ้นวาววามยิ่งขึ้นยิ่งขึ้น เป็นรังสีเป็นราศี อย่างพระพุทธเจ้านี่จับพันธรังสี คนที่เป็นผู้ที่ โพธิสัตว์ระดับสูงขึ้นก็มีราศีขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆเหมือนกัน ซึ่งมันเป็นสัจจะราศีที่ว่านี่ นะ ซึ่งเป็นอจินไตยอธิบายไม่ไหวราศี นะ